โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมอาร์มโดมินิกอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการแอบดูแชทของแฟนนะครับ หรือ Messenger แฟนนะครับ ที่เราไม่สามารถเข้าได้ เรารู้แค่รหัสเราก็สามารถเข้าได้นะครับ ทุกคน โอเค เราไปชมคลิปกันเลยพร้อมกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เข้ามาที่ Facebook นะครับ รอสักครู่นะครับ เน็ตผมช้าหน่อย โอเค เราก็จะค้นหาชื่อเฟซแฟนของเราเลยนะครับ แต่ผมจะไม่เอาชื่อเฟซแฟนผมนะครับ ผมจะเอาเป็นเฟซสำรองผมนะครับ นี่นะครับ พิมพ์ค้นหาไปเลยครับ พอขึ้นหน้าแบบนี้แล้วใช่ไหม ทุกคนสังเกตที่จุดสามจุดด้านขวานะครับ กดเข้าไปเลยครับ นี่ มันจะมาที่หน้าตาอย่างนี้ใช่ไหมทุกคน เราก็กดคัดลอกลิงก์ไปเลยครับ โอเค เรากดออกจากเฟซได้เลยนะครับ เราเข้ามาที่ Messenger ของเรานะครับ ทุกคน กดไป เรากดที่รูปโปรไฟล์ของเราเลยนะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมาเกือบจะด้านล่างสุดนะครับ มันจะมีคำว่าสลับบัญชีผู้ใช้นะครับ สลับบัญชีเรากดเข้าไปเลยครับ นี่นะครับ ของผมมันจะมีให้อยู่แล้วใช่ไหม เรากดเพิ่มมัน เราผมจะลบทิ้งก่อนก็ได้ เออ ลบทิ้งก่อน เพื่อแบบความแน่ใจความชัวร์ไงครับทุกคน โอเค เรากดเพิ่มบัญชีไปเลยครับ นี่ มันจะขึ้นหน้าตาอย่างนี้ใช่ไหมทุกคน เรากดค้างตรงอีเมลหรือหมายเลขโทรศัพท์มือถือนะครับ มันจะมีให้ขึ้นมา นี่ครับ เรากดวางไปเลยครับ โอเค เราไม่ต้องไปลบอะไรทั้งสิ้นนะครับ เราก็ใส่รหัสผ่านของเราไปเลยนะครับ U หรือถ้าใครไม่รู้รหัสผ่านก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนอีกทีนะครับ เพราะคลิปนี้ผมจะมาสอนแบบขอแค่รู้รหัสแฟนนะครับ เราก็สามารถเข้าได้เลยนะครับ ทุกคน มันง่ายมากๆเลยนะครับ โอเค เรากดเพิ่มบัญชีเข้าไปเลยครับ โอเค รอสักครู่นะครับ นี่นะครับทุกคน เราก็เข้ามาสู่เฟซของผมเองนะครับ นี่คือเฟซของผมเองนะครับ ทุกคน เฟซสำรองนะ โอเค กดดำเนินการต่อไปเลย นี่ครับ มันก็สามารถดูแชทอะไรต่างๆเลยโดยที่แฟนเราไม่รู้ตัวเลยนะครับ จริงๆ แบบใครที่อยากแบบเออมีแฟนอยู่ไกลอะไรเงี้ยแบบเขาให้แค่รหัสเฟซมาแต่ขอแค่รหัสเฟซก็ได้ ไม่ต้องเป็นต้องขออีเมล ไม่ต้องเป็นต้องขอเบอร์อะไรนะครับ ขอแค่รหัสเฟซอย่างเดียว เราก็สามารถเข้าแชทดูแชทอะไรต่างๆได้ทุกอย่างเลยนะครับ โอเค ถ้าไม่เข้าใจอะไรตรงไหนก็สอบถามผมใต้คอมเมนต์คลิปได้เลยนะครับ ผมจะตอบทุกเมนต์อยู่แล้วนะครับทุกคน ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามได้นะครับ คลิปนี้อาจจะสอนเร็วไปหน่อย โอเคนะ ก็เข้าใจนะคือแบบง่ายๆภายในสามนาทีใครก็ทำได้นะครับ ถ้าดูคลิปนี้จบก็ทำได้อย่างแน่นอนนะครับ โอเค คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับทุกคน โอเค ขอตัวลาไปก่อนครับ